การประปาส่วนภูมิภาคมีข่าวดี โครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยทุ่มเทให้ทั้งใจเพื่อเธอ โครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ดื่มน้ำประปาสะอาด มั่นใจ โครงการน้ำดื่มสะอาด
การประปาส่วนภูมิภาค ในฐานะรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินภารกิจเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล จึงมุ่งเน้นการขับเคลื่อนภารกิจสนองนโยบายน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงน้ำประปา บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญ ท่านพลอากาศตรีนิพนธ์โพเจริญ กรรมการการประปาส่วนภูมิภาค ให้เกียรติกล่าวถึงการดำเนินงาน
การประปาส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการก่อสร้างจุดบริการน้ำดื่มสะอาด ที่มีกำลังผลิต สองพัน ลิตรต่อชั่วโมง เพื่อให้บริการน้ำดื่มสะอาดให้ในราคาประหยัดแก่ประชาชน ซึ่งประชาชนสามารถนำรถบรรทุกน้ำดื่ม หรือภาชนะบรรจุน้ำดื่ม มารับน้ำดื่มได้ที่การประปาส่วนภูมิภาค สาขา หน่วยบริการ และสถานีผลิตจ่าย โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นศูนย์กลาง ทั้งนี้การประปาส่วนภูมิภาคมีเป้าหมายดำเนินการติดตั้ง Mini Station และตู้น้ำดื่มสะอาดราคาประหยัดให้ครบ สองร้อยสามสิบสี่ จุด ครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยสามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ขอขอบคุณการประปาส่วนภูมิภาคที่กรุณาเล็งเห็นจังหวัดระยอง เห็นแก่สุขภาพพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยอง คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยอง และจะมีแผนขยายฐานไปในอนาคตอีก ผมขอเปิดโครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ณ สถานีจ่ายน้ำมาบตาพุด การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านฉาง จังหวัดระยอง ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
กระทรวงมหาดไทยทุ่มเทให้ทั้งใจเพื่อเธอ โครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ดื่มน้ำประปาสะอาด มั่นใจ โครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ดื่มน้ำประปาสะอาด มั่นใจ มั่นใจในคุณภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัดเงิน ลดค่าใช้จ่าย
เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงจุด Mini Station ตรงนี้ มาใช้บริโภคน้ำดื่มฟรีของการประปาภูมิภาค ให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำดื่มสะอาดในราคาถูกนะครับ
ผมยืนยันว่าน้ำประปาของเราสะอาดดื่มได้ ทุกสถานีทุกที่ในประเทศไทยที่การประปาส่วนภูมิภาคไปกำกับดูแล เราได้รับการการันตี ไอ เอส โอ มาแล้วครับเรียบร้อยอันนี้ครับคุณภาพน้ำนี่สามารถดื่มได้ครับยืนยันพนักงานให้มาสามารถใช้น้ำที่ในราคาถูกซึ่งช่วงแรกเนี่ยเราก็ให้น้ำฟรีไปก่อนนะครับ
การเปิดที่ระยองนี่นะครับก็เป็นหนึ่งในสิบแห่งนำร่องนะครับ ก็เรา นำระบบ อาร์ โอ Reverse Osmosis นะครับที่เป็นการ ทำจากผลิตน้ำน้ำพร้อมดื่มนะครับ ก็คือสามารถดื่มได้ โดยที่คุณภาพนี่ไม่ไม่แพ้ น้ำบรรจุขวดราคาแพงๆในท้องตลาดนะครับ ในราคาที่ที่ประหยัดครับในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการให้บริการฟรีนะครับ แล้วก็สักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะมีการ จะเริ่มเริ่มที่จะเก็บเป็นค่าใช้จ่าย ซึ่งสุดท้ายในราคาของค่าน้ำดื่มเนี่ยก็จะอยู่ที่ลิตรละห้าสิบสตางค์นะครับ
กระทรวงมหาดไทยทุ่มเทให้ทั้งใจเพื่อเธอ โครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station.